สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูเมล่อนนะครับผม ที่ ได้ทำการปลูกไว้นะครับ จาก ตอนนั้นนะครับที่ทำดินไว้นะครับคลิป ลด เพิ่มปริมาณดินปลูกนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ก็ ทำเสร็จนะครับก็เอามาทดลองปลูกเมล่อนนะครับ ตอนนั้นนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเมล่อนก็เริ่ม อออกผลบ้างแล้วนะครับ การทดลองปลูกครั้งนี้นะครับของผมนะครับก็จะ ใช้เป็นการ ทดลองแบบว่า เลี้ยงสามแขนงนะครับผม ให้เมล่อนนะครับของเรานะครับออกสามแขนงนะครับแบบนี้นะครับ หนึ่งแขนงนะครับตัวนี้สองแขนงนะครับนี่สามแขนงนะครับก็จะเอาไว้สามแขนงนะครับ อย่างนี้นะครับผม เพื่อทดลองดูนะครับว่าผลผลิตที่ได้จะเป็นยังไงนะครับเพราะปกตินะครับ จากที่ผมดูนะครับการปลูกเมล่อนนะครับใน ในคลิปหรือผู้ที่ปลูก ทั่วๆไปนะครับเขาจะปลูกแบบว่าเอาไว้เพียงแขนงเดียวนะครับต้นเดียวนะครับแล้วก็ไว้เพียงลูกเดียวนะครับต่อหนึ่งต่อหนึ่งต้น อ่าผมก็เลย อยากทดลองดูนะครับว่าถ้าเอาไว้สักสามแขนงแล้ว อ่าไว้สักสามผลนะครับ จะเป็นยังไงนะครับผม ก็เอามาทดลองสองอย่างนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับก็ปลูกในถุงปลูกนะครับ แล้วก็ เอาขึ้นค้างนะครับขึ้นขึ้นขึ้นหลักนะครับหนึ่งกิ่งหนึ่งแขนงนะครับแบบนี้นะครับผม ส่วนอีกสองแขนงที่เหลือนะครับก็จะปล่อยเลื้อยลงดินเลยนะครับผม แบบนี้นะครับผม ก็จะปล่อยเขาเลื้อยไปตามธรรมชาตินะครับ นี่นะครับส่วนแบบที่สองนะครับก็จะปลูกแบบนี้นะครับผม อ่าตอนนี้ใช้เป็นการทดลองปลูกในแปลงปลูกผักนะครับผมแบบยกลอยยกสูงนะครับผม ตัวนี้นะครับ อ่า ซึ่งจริงๆแล้วอ่าจะปลูกกับพื้นก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมขี้เกียจทำ วัชพืชนะครับ ขี้เกียจถอนวัชพืชมากนะครับหรือแบบนี้นะครับต้องมาคอยถากมาถอนนะครับ ซึ่งตัวผมเองไม่ค่อยมีเวลาพอช่วงนี้ ก็เลยทดลองทำเอามาทดลองในแปลงปลูกผักนะครับผม อ่าก็จะเป็นการ อ่าปลูกแบบว่าไม่ขึ้นค้างเลยนะครับ จะปล่อยเหลือธรรมชาติไปเลยนะครับผม ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ความสมบูรณ์นะครับก็ อ่ามีผลแล้วนะครับ เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ปลูกมานะครับ ก็อายุราวๆหนึ่งเดือน นิดๆได้แล้วนะครับหนึ่งเดือนนะครับ ก็เริ่มอ่าไว้ผลแล้วนะครับ ซึ่ง อ่าทั้งสองทั้งสองอย่างนี้นะครับ ทั้งปลูกแบบนี้นะครับ กับปลูกในถุงปลูกนะครับ ก็ ช่วงแรกๆนะครับ ก็ จะยังไม่เก็บดอกนะครับ ดอก ดอกตัวผู้แล้วก็ดอกผลตัวเมียนะครับ ก็จะยังไม่เอานะครับ ก็จะพยายามปิดปลิดทิ้งเขาทิ้งไปก่อนนะครับผม แล้วก็ปล่อยให้เขามีแขนงนะครับออกมานะครับ เลี้ยงให้เขามีแขนงนะครับสามแขนงนะครับ เขาจะแตกแขนงจริงๆหนึ่งต้นนะครับ ตอนต้นเล็กๆนะครับ เขาจะแตกแขนง เยอะเลยนะครับ แต่เราเอาเก็บไว้สามแขนงนะครับ พยายามปิดดอกออกนะครับ แล้วก็ปิดแขนงที่ส่วนเกินทิ้งไปนะครับ เอาเพียงแค่แค่สามนะครับ แล้วก็เลี้ยงมาสักระยะหนึ่งนะครับ สัก สามอาทิตย์นิดๆนะครับ ก็เริ่มปล่อยเลยครับ ปล่อยดอก ของเขาให้เขามีไปเลยนะครับ ในลักษณะนี้นะครับผม อ่ะ นี่ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างเริ่มต้นนะครับ ที่อ่ะเพิ่ง เพิ่งลงนะครับ ได้สักระยะนะครับอ่ะเพื่อนๆสังเกตนะครับ เขาจะมีแขนงนะครับ เมื่อเราปลูกแบบนี้นะครับ เขาจะมีแขนง หนึ่งแขนงนะครับ แล้วก็แขนงบนนะครับหนึ่งแขนง สักแขนงข้างแบบนี้นะครับ ออกมาอีกหนึ่งแขนงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ แขนงเขาก็จะออกไปเรื่อยๆนะครับ อ่าซึ่งตัวผมนั้นนะครับ ก็เอาไว้เพียงแค่สามแขนงนะครับ แล้วส่วนดอกพวกนี้นะครับ ก็ปิดทิ้งไป เลยนะครับผม ดอกที่ออกออกตามข้อนะครับ ก็ปิดทิ้งนะครับ ลักษณะพวกนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็เลี้ยงเพียงสามแขนงนะครับ เหมือนกันนะครับ ส่วนดอกที่อยู่ตามข้อก็ปิดทิ้งไปก่อนนะครับผม พออายุเขา ได้ประมาณสัก สามสี่ อาทิตย์นะครับ หรือเขาเริ่มเลื้อย เลื้อยแขนงเลื้อยอะไรออกมาดี มีความสมบูรณ์พร้อมนะครับ ก็เริ่มปล่อย ปล่อยดอกได้เลยครับ แบบนี้นะครับนี่ครับเขาเลื้อยออกมาหน่อยนึงนะครับ ก็เริ่มปล่อยดอกเลยนะครับ ปล่อยให้มีแมลงมา มา อ่าตอมบ้างได้แล้วนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ชุดพวกนี้จะเป็นชุดที่เพิ่งเริ่มนะครับผม อ่าและ อีกหนึ่งการทดลองของผมนะครับ ซึ่งจะทดลองเลี้ยงเมลอนนะครับอ่าเอาไว้สองสายพันธุ์นะครับ ก็พันธุ์นี้นะครับก็เป็นพันธุ์แรกนะครับ ก็ตัวนี้เป็นพันธุ์อ่าแคทนะครับ หกเก้าเจ็ดนะครับผม อ่าซึ่งลักษณะของเขานะครับ ใบของเขาจะเล็กนะครับ ไม่ใหญ่นะครับผม นี่นะครับ ใบเล็กนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ แล้วอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ก็จะเป็นพันธุ์ปรินเซสนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับเป็นพันธุ์ปรินเซสนะครับ ใบของเขาก็จะมีลักษณะที่อ่าโตมาหน่อยนะครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ พันธุ์นี้นะครับก็จะเป็น พันธุ์เนื้อเขียวนะครับ เนื้อเขียวนะครับ อ่า แล้วก็ จะมีกลิ่นหอมกว่านะครับสำหรับ อ่าพันธุ์ปรินเซสนี้นะครับ อ่ายังไม่ทันเป็นลูกนะครับ แค่เป็นต้นนะครับ เป็นหักกิ่งออกมาหรือเด็ดใบนะครับกลิ่นก็หอมมากกว่าพันธุ์แคทนะครับผม ทำให้พันธุ์นี้นะครับ เรียกแมลง มากกว่านะครับ ก็ทดลองเลี้ยงสองสายพันธุ์นะครับ แล้วก็จะเอามาทดลองนะครับ โดยการนำดอกของแต่ละสายพันธุ์นะครับ มาผสมกันนะครับ อ่าเหมือนข้าวโพดนะครับ เมื่อเราปลูกข้าวโพดอ่าสองสายพันธุ์นะครับ เอาไว้ใกล้ๆกัน อย่างเช่นข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ กับข้าวโพดสวิตนะครับ ถ้าเราปลูกใกล้กันแล้วเอาดอกมาตีกันนะครับ ซึ่งอ่าสองอย่างนี้นะครับ เขาก็จะผสมกันนะครับ เวลาออกฝักมานะครับ ก็จะมีสองสีนะครับ อย่างเช่นสีสีสวิตนะครับ กับสีสีขาวของข้าวเหนียวนะครับ ก็จะผสมกันไปเลย นะครับ ซึ่งผมก็อยากเอามาทดลองนะครับ ว่าผลของเขาจะออกมาแบบไหนนะครับผม แล้วก็จากการทดลองนะครับก็ ติดผลนะครับ ผมไม่ใช่ไม่ติดผลนะครับ นี่พบนี่นะครับ นี่เป็นอ่า ของแคทนะครับหกเก้าเจ็ดนะครับ อ่าซึ่งเอาดอกของพันธุ์ปรินเซสนะครับ มาผสมนะครับนี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ติดผลประมาณนี้แล้วนะครับ ผมนี่นะครับ อ่านี่ก็อีกหนึ่งผลนะครับผม ส่วนนี้ก็อีกหนึ่งผลนะครับ ซึ่งตอนนี้ขนาดผลเขาใกล้เคียงกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ก็หลังจากผสมนะครับ พอเริ่มติดผลนะครับ ผมก็ เอาเอาถุงพลาสติกนะครับ มาห่อเลยทันทีนะครับ เนื่องจากป้องกันแมลงเจาะนะครับ ซึ่ง การเลี้ยง เมลอนนะครับของผมนะครับ ในครั้งนี้นะครับ ไม่มีโรงเรือนนะครับ เป็น เป็นเลี้ยงในพื้นที่เปิดนะครับ นี่นะครับ นะครับ เป็นพื้นที่เปิดนะครับ ก็ไม่มีโรงเรือนนะครับ ส่วนนี้นะครับก็เป็น พันธุ์ปรินเซสนะครับ แล้วก็เอาดอกของ อ่า เมลอนอ่าแคทนะครับหกเก้าเจ็ดนะครับ มาผสมนะครับ ก็ติดผลนะครับผม เอาดอกตัวผู้นะครับ มาผสมนะครับผม ทั้งสองชนิดเลยนะครับ อ่าซึ่ง พันธุ์แคทนะครับ ก็เอาดอกตัวผู้ของปรินเซสไปผสมนะครับ ดอกตัวเมียนะครับ ส่วนพันธุ์ปรินเซสก็เอาดอกตัวผู้ของ อ่าแคทนะครับ มาผสม เมื่อเราผสมนะครับได้สัก สามสี่วันนะครับผม เราดูว่าดอกของเขานะครับ เริ่มเฉาแล้วนะครับแล้วผลนะครับเริ่มโตนะครับถ้าผลเริ่มโตแสดงว่าของเขาติดผลของเขาติดนะครับเพราะฉะนั้นก็ เอาถุงพลาสติกนะครับมาห่อคลุมได้เลยนะครับผม ไม่ต้องรอให้นานนะครับหรือลูกโตกว่านี้นะครับไม่งั้นอาจจะโดนแมลงเจาะนะครับ ได้นะครับเพียงแค่ ทิ้งไว้คืนเดียวนะครับแมลงก็เจาะได้แล้วนะครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับการปลูกเมลอนนะครับ นอกโรงเรือนนะครับจำเป็นต้องใช้สารเคมีบ้างนะครับสารสารเคมีช่วยนะครับในการจับกำจัดแมลงนะครับผม ซึ่ง เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้นะครับในแบบที่ ไม่ทำให้ต้นเมลอนของเพื่อนๆนะครับหรือพืชของเพื่อนๆนะครับดูดซึมเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้ไม่เกิดสารตกค้างนะครับอย่างของผมนะครับใช้แบบผงแป้งนะครับ มาผสมน้ำนะครับแล้วก็ฉีดพ่นนะครับ นี่นะครับ ฉีดพ่นนะครับ เวลาเราพ่นไปแล้วนะครับ เจ้าผงแป้งนี้นะครับเขาก็จะมาเกาะตามใบและตามผลนะครับเวลาแมลงนะครับเข้ามาตอมเข้ามากินนะครับมันก็จะตายไปนะครับผมเป็นการลดปริมาณนะครับ ตัวแมลงในสวนของเราไปบ้างนะครับไม่งั้นถ้าเราใช้เพียงแต่น้ำหมักจุลินทรีย์ไล่นะครับ ขับไล่อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเขาก็มาใหม่แล้วการมาใหม่นะครับก็เป็นการมาอย่างเป็นฝูงเยอะๆนะครับเนื่องจากเขาไปขยายพันธุ์นะครับ ในสวนเรานี่แหละครับแต่ว่าเขายังไม่เกาะเฉยๆนะครับผม เวลาเขาลงนะครับเขาเขาก็จะลงทีเดียวเยอะไปเลยนะครับทำให้พืชผลของเรานะครับเสียหายนะครับก็จำเป็นต้องใช้บ้างนะครับแต่ก็เลือกใช้ได้นะครับในแบบที่ อ่า ไม่มีสารตกค้างมากนะครับผมประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้นะครับมา ถ่ายทอดนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการปลูกเมลอนนะครับการทดลองนะครับ ตัวนี้เป็นการทดลองครั้งแรกนะครับผมซึ่ง ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันไปเลยนะครับซึ่งยังไม่เคยทดลองมาก่อนนะครับผม ก็ อีกหนึ่งเทคนิคหรือหนึ่งขั้นตอนนะครับถ้า ได้ลูกประมาณนี้แล้วนะครับก็ให้ตัดเลยได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดทีหลังนะครับตัวนี้ก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ ก้านที่เลื้อยต่อมาจากผลนะครับ เพื่อให้เขานำสารอาหารมาเลี้ยงที่ลูกนะครับ แล้วก็ยักไว้หนึ่งใบนะครับหนึ่งถึงสองใบนะครับใบ ใบของเมลอนผลเมลอนนะครับที่ติดใกล้เคียงนะครับ อ่า อย่างที่บอกนะครับ การทดลองนี้นะครับต้องการสามผลนะครับ นี่นะครับ ต้องการสามผลนะครับ ก็คือ ผลละแขนงนะครับผมหนึ่งแขนงหนึ่งผลนะครับ ก็เดี๋ยวจะไว้ไปเรื่อยๆนะครับจนฝ่าจะได้ครบสาม สามแขนงนะครับและสามผลนะครับ แล้วมาดูตอนเก็บเกี่ยวนะครับว่า ผลเขาของเขานะครับจะโตแค่ไหนนะครับ สมบูรณ์แค่ไหนนะครับ ในสามผลนะครับผม คลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อ่าเพื่อนๆคนไหนนะครับอ่ามีข้อสงสัยนะครับ แล้วก็มีข้อแนะนำนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม มาพูดคุยได้นะครับ ผมก็จะรับฟังไว้นะครับ แล้วก็ นำมาปฏิบัติ ใช้นะครับ ถ้าเห็นว่ามัน เหมาะสมนะครับผม ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ